สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัย หรือบริษัทวิเชียรรถขุดนะครับวันนี้ก็ได้วันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ ก็วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับของหรือปีใหม่ไทยนะครับก็วันนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานเสี่ยเชียรก็เก็บงานเหมือนเดิมนะครับวันนี้รับถมที่อยู่สองงานครึ่งนะครับสูงหนึ่งเมตรเป็นงานเหมานะครับ อันนี้งานเหมาของเสี่ยเชียรนะครับ อันนี้ก็ขุดจากบ่อเก่าที่แล้วนะครับขยายออกมานะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เจ้าเมกานะครับคันนี้นะครับ ของน้องโตนะครับของน้องโตนะครับอันนี้ได้วิ่งเก็บงานให้ ทีมงานผมนะครับ นี่เจ้า SHANTUI SE สองหนึ่งศูนย์ W นะครับ ก็ วันหยุดสงกรานต์ไม่มีเล่นสงกรานต์ก็หาเงินกันต่อไปนะครับ หนึ่งบุ้งกี่แล้วนะครับก็ใส่ประมาณห้าบุ้งกี่หกบุ้งกี่นะครับสองแล้วนะครับอันนี้นะครับ วิ่งระยะทางหนึ่งกิโล ครึ่งนะครับกิโลครึ่งนะครับ ใส่เต็มอุ้มเลยนะครับคิวกว่านะครับใส่ไปไม่ต้องกลัวดินหมดนะครับเป็นงานเหมานะครับอันนี้งานเหมานะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นงานเที่ยวนะครับงานเหมากับงานเที่ยวต่างกันนะครับถ้าถ้า ถมเยอะๆก็จะให้เหมานะครับถ้าเอาไม่ถมเยอะเจ้าละห้าสิบหรือเจ้าละร้อยด้ามก็ให้เป็นงานเที่ยวนะครับ ท่านใดสนใจติดต่องานก็เบอร์โทรของเสี่ยเชียรก็ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ สี่ สอง สี่ สอง อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่นะครับ งานเสี่ยเชียรรับขุดสระโคกหนองนาถมที่งานทั่วๆไปนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ หรือรับปรึกษานะครับการขุด สระหรือถมที่ยังไงก็ผมรับปรึกษานะครับก็ให้คำปรึกษาแนะนำตลอดนะครับ ไม่ได้ว่าจะจ้างเราอย่างเดียวเราก็รับปรึกษาให้คำแนะนำกันนะครับ ให้ พี่น้องประชาชนหรือคนอื่นที่ว่าไม่เคยเข้าใจการทำงานเราก็จะมีคำแนะนำให้นะครับ ไม่ต้องกลัวผิดหวังนะครับทีมงานเจนวันนี้วิ่งอยู่หกคันนะครับหกคันนะครับก็พอดีพอดีนะครับ วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ เจ้านี้น่าจะเสร็จนะครับ ก็ช่วยช่วยกันครับวันนี้ก็ต้องช่วยกันวิ่ง ก็เจ้าของก็กลัว ฝนฟ้าจะตกลงมานะครับหลังสงกรานต์นะครับก็ ขอร้องเราให้ช่วยวิ่งงานให้เสร็จนะครับไอ เราก็เห็นประชาชนเที่ยวนะครับสนุกกันวันสงกรานต์นะครับแต่เราก็ กลัวฝนจะตก นายจ้างเราเขาจ้างเรามา เอาดินไปลงให้เราก็ต้องทำนะครับเพราะว่าหนึ่ง ฝนฟ้าตกเดี๋ยวเขาไม่ได้นะครับเขาจะสร้างบ้านนะครับเขาต้องการสร้างบ้านนะครับ เราก็ต้องคุยกับทีมงานเรานะครับขอร้องทีมงานมาช่วยกันหน่อยนะครับ โอเคนะครับเนี่ย ยังไงก็ช่วยกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยด้วยนะครับ หรือบริษัทวิเชียรรถขุดนะครับ ก็ยังไงผมมีคลิปดีๆหรือคลิปใหม่ๆหรือผมทำงานอะไรยังไง แล้วผมจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับ